เฮ้ย โดนนะฮะ โดนนะ โดน อยู่ครับอืมสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง kittipongstyle อ่าวันนี้มาเดินหนอนกันเช่นเคยนะฮะ Texas Rig เป็นหมาย หน้าฝายนะครับเป็นฝายเป็นฝายเล็กๆ อะไรอะ อะไรโดดลงไปอะ อ่ะโอเค เซตเบรกนิดนึง มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวไหม อ้าวอ้าว มันจะไล่นะ เฮ้ย หลอนละ <laughs> ติดเฉยวะ ข้ามไปฝั่งโน้นดีกว่า โอ้ย ลำบากจะแต่ เออ เฮ้ย โอ้ โดนฮะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเกือบหลุดแล้ว ดู โหหลุด โอ้โห นิดเดียว โอ้โห กัดทีเดียวอยู่เลยครับ
ช้อนน้อยหอยสัง
รอดแล้วนะครับวันนี้โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว มีผลงานให้ดูแล้วนะจ๊ะ อ่ะหนึ่งแต้ม
รอดนะครับวันนี้
ใจเล็กนับหนึ่ง อ่ะ
รอดนะครับ
ดูกันต่อครับอะไรอะ เฮ้ยหรือว่าตัวมันอยู่กันตรงนี้วะ อ่ะโอเค หมายนี้แค่นี้ก็พอนะครับอ่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ ผลงานหนึ่งแต้มมา ช่อนนะครับ ช่อน ปล่อยให้น้องไปโตดีกว่านะครับ อ่ะชึบ โอเค ให้โตกว่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ทำร้ายเขาเนาะ เอาถามว่าทำร้ายไหมก็ทำร้ายอยู่แต่ว่า ทำคลิปนะครับผมทำคลิปเนาะ ไม่ดราม่านะจ๊ะ อุ้ย ไม่ติด เอาโอเคเจอกันคลิปหน้าบาย